การเตือนที่บ่งบอกว่าคุณอาจเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เมื่อเรามีอาการเหนื่อยง่าย เมื่อออกกำลังกาย เดินเร็วหรือออกแรงมาก ก็จะรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกิน ทำไมเหนื่อยอย่างนี้ มีอาการหายใจเข้าไม่ปกติ บางรายอาจเป็นตลอดเวลา บางครั้งมีอาการขาดช่วงของการหายใจ ทำไมหายใจไม่ได้ มันจะมีความรู้สึกแบบนี้ บางรายเป็นขณะออกกำลังกายหรือใช้แรงมากๆ มีอาการหายใจหอบเหนื่อยขณะนอนหลับทำให้บางครั้งต้องตื่นขึ้นมาหอบกลางดึก แน่นหน้าอก เจ็บหน้าอกบริเวณกลางอก หรือบางรายมีอาการเจ็บหน้าอกด้านซ้ายหรือทั้งสองด้าน จนทำให้ไม่สามารถนอนราบได้ปกติ ขาหรือเท้าบวมโดยไม่ทราบสาเหตุ บริเวณริมฝีปากปลายมือปลายเท้ามีสีเขียวคล้ำ เป็นลมหมดสติโดยไม่ทราบสาเหตุ อาการเหล่านี้เป็นสัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่า คุณอาจมีอาการเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจนะคะ เมื่อเรามีอาการบ่งบอกแบบนี้แล้ว ให้เราตรวจวินิจฉัยอย่าละเลยนะคะ เพราะว่าโรคหัวใจไม่มีสัญญาณเตือนให้ทราบล่วงหน้า กว่าจะรู้ตัวอีกทีเขามีอาการรุนแรงแล้ว การตรวจวินิจฉัยโรคหัวใจหรือเข้ารับการตรวจทดสอบสมรรถภาพของหัวใจอย่างสม่ำเสมอจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนควรทำก็โดยการตรวจร่างกายและประวัติตรวจสุขภาพอย่างละเอียดนะคะ มีการทดสอบสมรรถภาพหัวใจขณะออกกำลังกาย ก็คือการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ มีการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ มีการตรวจหัวใจด้วยคลื่นสะท้อนความถี่สูง มีการตรวจโดยใช้รังสีฉีดเข้าไปในกระแสเลือด มีการตรวจหาระดับเอนไซม์ในเลือด และมีการสวนหัวใจนะคะ แนวทางการตรวจและการรักษาโรคหัวใจนะคะ เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงที่จะกระตุ้นให้อาการโรคหัวใจกำเริบได้ มีการรักษาโรคหัวใจด้วยการใช้ยา มีการทำบอลลูนหัวใจ มีการจี้ไฟฟ้าด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง ส่วนแนวทางในการรักษาโรคหัวใจนะคะ แนวทางการรักษาโรคหัวใจจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลขึ้นอยู่กับชนิดของโรคหัวใจที่เป็น และระดับความรุนแรงของโรค เช่นนะคะ เราจะยกตัวอย่าง เช่น ลดปัจจัยเสี่ยงที่จะกระตุ้นให้อาการโรคหัวใจกำเริบนะคะ เช่น เลิกสูบบุหรี่ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หมั่นบริหารความเครียดให้ดี และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ให้รักษาโรคหัวใจด้วยยา การรักษาโรคหัวใจด้วยยาเช่น การรับประทานยาต้านเกล็ดเลือด ยาลดไขมัน ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ยาควบคุมการเต้นของหัวใจ หรือยาควบคุมความดันโลหิตนะคะ หรือการทำบอลลูนหัวใจ เป็นวิธีรักษาโรคหลอดเลือดหัวใจตีบด้วยการขยายหลอดเลือดด้วยบอลลูน แล้วใส่ขดลวดทางขยาย เพื่อช่วยให้เลือดไหลไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้ดีขึ้น หรือการรักษาโดยการจี้ไฟฟ้าด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง เป็นวิธีรักษาโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ โดยจะปล่อยคลื่นเสียงความถี่สูงเข้าไปทำลายเนื้อเยื่อหัวใจ ที่ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ ร่วมกับการกระตุ้นหัวใจสั้นๆ หรือการใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจ เป็นการฝังอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้าไปที่ผนังหน้าอก ใต้ผิวหนังของผู้ที่เข้ารับการรักษา โดยเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจ จะทำหน้าที่แก้ไขจังหวะการเต้นของหัวใจที่เต้นช้ากว่าที่ควร ทำให้หัวใจเต้นเร็วพอที่จะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายและอวัยวะส่วนอื่นๆได้อย่างเพียงพอนะคะทราบแนวทางการรักษาโรคหัวใจกันแล้วนะ ทีนี้เรามาดูวิธีป้องกันโรคหัวใจนะคะ ใครๆก็สามารถทำได้ก็โดยการออกกำลังกาย ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงการรับประทานของทอดของหวานของมัน นอนให้เพียงพอ บริหารความเครียดให้ดี หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่และเครื่องดื่ม ประเภทแอลกอฮอล์นะคะ มันดูแลสุขภาพนะคะ